สำหรับคนที่ต้องการยืนหยัดเพื่อกำหนดชีวิตตัวเอง และหลุดพ้นจากการเป็นเหยื่อของสถานการณ์ชีวิต เชอมี 4 ช่องทางเพื่อพาคุณสู่อิสรภาพค่ะ ช่องทางที่ 1 ค่ะ เราต้องเริ่มหาต้นเหตุที่ทำให้เกิดความผิดพลาดล้มเหลวในชีวิต ว่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไรกันแน่ และช่องทางที่ 2 ค่ะ เมื่อเราเจอต้นเหตุ เราจะต้องกล้าเผชิญหน้ากับมัน และยอมรับกับทุกข้อผิดพลาดของตัวเอง เลิกโยนความผิดไปให้คนอื่นรับผิดชอบแทนได้แล้วนะคะ และช่องทางที่ 3 ค่ะ ยอมรับตามความเป็นจริง และเอาบทเรียนออกมาค่ะ แก้ไขและเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น ช่องทางที่ 4 ค่ะ เราต้องมีสติในการเลือกและตัดสินใจความเชื่อของตัวเอง และปลดปล่อยความเชื่อที่หมดอายุออกไปได้แล้วสำหรับใครที่อยากกำหนดชีวิตตัวเอง และมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตเชื่อมีเวิร์กช็อปเพื่อฝึกกำลังสติ ร่วมกันวันละ 45 นาที ต่อเนื่องกัน 30 วัน สามารถติดต่อมาทาง LINE OA ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย